อัปเดตข่าว LISA รอบบ่ายกันค่ะลิลลี่ มีเรื่องให้ตื่นเต้นรายนาทีอีกแล้วนะคะ ฟังไม่จบอาจตามงาน LISA ไม่ทันก็เป็นได้ค่ะ ขอเริ่มกันด้วยข่าวแรกนะคะ ล่าสุดจินฮยองโจผู้เข้าแข่งขันที่ได้อันดับที่ สี่ จากรายการ Physical หนึ่งร้อย ของทาง Netflix ได้กดติดตาม LISA บน Instagram เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คาดว่าเขาอาจเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของ Extraction Taigo นะคะ อาจเพิ่งเข้าร่วมฉากแสดงกับ LISA ในวันนี้ก็เป็นได้ค่ะ เพราะมีแหล่งข่าวนะคะ บอกว่าวันนี้ LISA ก็ยังคงถ่ายทำหนังอยู่ค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะมีรถ food truck มาอีกหนึ่งคันค่ะ เพื่อมาสนับสนุนนักแสดงหลักของเรื่องไทโกค่ะ ที่เข้าร่วมซีนถ่ายทำในวันนี้ โดยคนที่ลงก็คือสไตลิสต์ส่วนตัวของดอนลีนั่นเองค่ะ เลิศนะหน้าสามคนชัดเจนมากๆ สมกับตำแหน่งนักแสดงนำของเรื่องคาดหวังได้ไหมคะว่าบทจะเยอะ และ LISA บูจัดหนักให้ดูเป็นขวัญตาหน่อยค่ะ สาธุ และต่อมาค่ะเซจิโอเรอิสนะคะ ผู้เข้าชิงรางวัล เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สาขา Best Choreograph กำลังติดตาม LISA บน Instagram ค่ะ เขาเคยกำกับและออกแบบท่าเต้นในโฆษณาดังๆหลายชิ้นนะคะ เช่นแบรนด์ Gap แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม และ Calvin Klein ค่ะ คาดหวังได้ไหมคะ อยากเห็น LISA เต้นในโฆษณาสักตัวแบบจริงจังเลยนะคะ เพราะน้องเนี่ยมีแคมเปญเยอะมากเลยนะคะ แต่ยังไม่มีแบรนด์ไหนดึงศักยภาพในการเต้นของ LISA ออกมาใช้แบบจริงๆจังๆเลยค่ะ อยากเห็นสักครั้งแบบโหดๆเลยนะคะ ขอฝากความหวังไว้ให้แคมเปญไนกี้ได้ไหมคะ ต่อมาสถิติการจัดอันดับความนิยมและภาพลักษณ์แบรนด์ของสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปแบบรายบุคคลของประเทศเกาหลีใต้ ในช่วงเดือนธันวาคม LISA คว้าอันดับที่ สี่ ด้วยยอด สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถือว่ายอดเพิ่มขึ้นดีมากเลยนะคะ ตัวเลขเดือนธันวาคมมากที่สุดเลยในครึ่งปีหลังที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับไอดอลที่ไม่ใช่คนเกาหลีออกแค่หนึ่งงานถ้วนคือปังมากๆแล้วค่ะ ส่วนอันดับที่หนึ่งก็คือจางวอนยอง อันดับที่สองเจนนี่ อันดับที่สามก็คือโรเซ่ค่ะ สำหรับบ่ายนี้หนุนก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าว LISA ไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ